สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับของ เทศกาลงานงิ้วของอำเภอสมเด็จครับ เริ่มแล้วครับวันที่9ถึงวันที่14ครับให้พี่น้องมาเที่ยวชมกันนะครับงานงิ้วของอำเภอสมเด็จปีนี้จัดยิ่งใหญ่นะครับจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับ วันที่9ถึงวันที่14นี่ก็มีหมอลำก่อนสิ่งหมอลำทุกเมื่อแล้วครับ ให้พี่น้องเบิ่งมาชมกันได้นะครับที่อำเภอสมเด็จนะครับ ตอนนี้เป็นขบวนแห่นะครับขบวนแห่บางช่วงบางตอนเป็น ขบวนท้ายๆนะครับเพราะว่าผมเข้าไปทำธุระในตลาดก็เลยไปพ้อ เพิ่นแห่มาพอดีก็เลยเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่งครับ แล้วผมก็จะไปไล่ยาวๆอยู่ ด้านถนนนะครับถนนหลวงนี่แหละครับเดี๋ยวสิไล่พี่น้องเบิ่ง ชมบรรยากาศยาว
เดี๋ยวพ้อกันใหม่ทั้ง
อันนี้ก็เก็บภาพบางช่วงตอนอันนี้เพิ่นย่างเพิ่น พากันเดินเข้าไปทางตลาดครับออกตลาดสมเด็จนะครับออกไปตลาดสม